ความสงบนิ่งอย่างมีปัญญาด้วยความสงบเย็นนั่นแหละเป็นความแข็งแกร่งที่แท้จริง ถ้าใครเขาร้อนใครเขาร้าย ความร้อนของเขาก็เผาไหม้ตัวเขาเองไป พยายามฟาดฟัน ให้เราต้องร้อนอกร้อนใจตามเข้าไปด้วย ให้เขาแพ้ภัยตัวเองไปเถอะ ให้เขาร้อนตัวเขาเองไปเถอะ เรานิ่งไว้เย็นไว้ ด้วยปัญญาพิจารณาให้เห็นโทษของความร้อนตามเขา ถ้าเราไม่ร้อนตามเขา เราก็เย็นอกเย็นใจ แต่ต้องเย็นต้องนิ่งสงบด้วยปัญญา รู้เท่าทันความเป็นจริง เขาร้อนก็ร้อนที่เขา แต่ถ้าเราไม่ร้อนเราเย็นอกเย็นใจของเรา เราก็ยังคงสงบนิ่งอยู่อย่างนี้ ให้เขาแพ้ภัยตัวเองไป ใครร้อนก็ต้องเผาตัวเองไป เราเย็นอกเย็นใจสงบนิ่งด้วยปัญญาให้เห็นว่าความร้อนไม่ดี พิจารณาจากคลิปนี้ ขอให้เป็นเครื่องเตือนใจถ้ามีอะไรมาทำให้เราต้องรุ่มร้อนความแข็งแกร่งชนิดหนึ่ง นั่นคือความนิ่งสงบเย็นด้วยปัญญา ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ